ตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งจมอยู่ใต้ทะเลนานกว่าหนึ่งเดือนที่อับปางลงพร้อมเรือภัทรมารินห้ากลางร่องน้ำเจ้าพระยาบริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัดชลบุรีและสมุทรปราการถูกถ่ายโดยทีมนักประดาน้ำของเรือหลวงบางระจันซึ่งเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ตู้คอนเทนเนอร์ที่กีดขวางร่องน้ำทางเดินเรือ นักประดาน้ำที่ปฏิบัติภารกิจค้นหาในครั้งนี้ถือว่ามีความเสี่ยงเป็นอย่างมากเพราะต้องปฏิบัติงานภายใต้กระแสน้ำที่ขุ่นมัวและมีความลึกมากกว่า หกสิบ ฟุตเพื่อนำข้อมูลขึ้นมาวางแผนเก็บกู้ตู้คอนเทนเนอร์ อุปกรณ์ประดาน้ำเหล่านี้จึงถือเป็นหัวใจสำคัญของภารกิจค้นหากำหนดจุดตู้คอนเทนเนอร์ที่อับปางลงพร้อมเรือภัทรมารินห้าโดยนักประดาน้ำทุกคนต้องตรวจสอบอุปกรณ์ประดาน้ำด้วยตนเองเพราะหากเกิดความผิดพลาดอาจเป็นความสูญเสียถึงชีวิต จ่าเอกรัตนนิบัวทองเจ้าหน้าที่ถอดทำลายอามพันธ์ได้เปิดเผยว่าถึงแม้การปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้จะมีความเสี่ยงและมีความอันตรายเป็นอย่างมากแต่ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาด้านการคมนาคมทางทะเลให้กับประเทศชาติ
อันตรายแน่นอนครับผม เนื่องจากธรรมชาติสร้างเรามาให้เป็นมนุษย์เดินดิน ในการที่เราลงไปใต้น้ำเนี่ยอันตรายแน่นอน มีเคยมีคติที่ผู้ใหญ่เขาเคยพูดไว้ว่า แค่หัวมิดน้ำความตายก็ใกล้จะเกิด แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณกู้ระเบิดก็ใกล้ไปเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นนักประดาน้ำก็จะต้องดูแลสภาพร่างกายให้แข็งแรงเสมอ ถ้ารู้ว่าพรุ่งนี้มีภารกิจดำน้ำจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อย หกถึงสิบสอง ชั่วโมง เพื่อที่สภาพร่างกายเราพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจ
สำหรับไงบ้างกับภารกิจครั้งนี้ครับ
ก็ รู้สึกมีความภาคภูมิใจครับผม ที่ทำให้กองทัพเรือมีส่วนในการดูแลเศรษฐกิจของชาติทางทะเลครับ
สำหรับภารกิจความร่วมมือการเก็บกู้ตู้คอนเทนเนอร์ที่อับปางพร้อมเรือภัทรมารินห้าในครั้งนี้ทางกองทัพเรือและกรมเจ้าท่าคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสองสัปดาห์โดยทางกองทัพเรือและกรมเจ้าท่าคาดหวังว่าจะดูแลความสะดวกปลอดภัยให้กับเรือทุกลำที่เดินทางผ่านในน่านน้ำของประเทศไทย ข่าวห้าหน้าหนึ่งรายงาน